สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจริญภาวนากันอีกครั้งนะครับ หลังจากเมื่อวานเราได้ลงคลิปแนะนำแนวทางไป 3 แนวทางสำหรับกลุ่มคนที่รักตัวเลขนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีแนวทางของวงโปเตโต้ ซึ่งมักจะให้มาในโค้งสุดท้าย และวันนี้ครับโปเตโต้ก็ได้ให้มาในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆ นะครับ ซึ่งตัวเลขที่ให้มาเป็นเลขชุด 2 ตัว แคปมาให้ดูเลยนะครับ เป็น 23 และ 32 เพจก็จะมีคำเตือนว่า จะไม่มีกลุ่มตัวเลข ไม่มีกลุ่มบ้านนะครับ ถ้าอยากได้แนวทางให้กดติดตามเพจของโปเตโต้ไว้นะครับ หรือกดติดตามช่องเจริญภาวนาไว้ก็ได้ ผมก็จะแคปมาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับ 23 32 มันก็ง่ายนะครับ ใครมีตัวเลขอะไรก็ใส่ไปนะครับ เหมือนแอดมิน แอดมินก็จะชอบ 331 221 237 239 สังเกตว่าตัวเลขที่แอดมินเพิ่มเข้าไปนอกจาก 1 ก็จะเป็น 9 กับ 7 นะ ซึ่งเป็นของงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ใครรักอะไรก็จับใส่ไปได้นะ แล้วแต่ดวงนะครับ นี่เป็นแนวทางของแอดมินที่เอาไปผสมกับแนวทางของวงโปเตโต้นะครับ วันนี้หวยออกวันอาทิตย์ ก็ให้ระวังเลขเบิ้ลนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปดูหวยที่ออกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ย้อนหลังไปเนี่ย 3 ปี ก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2552 หวยออก 533 พอเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 หวยออก 537 แล้วก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ไม่แน่ใจว่า พ.ศ. 2567 หรือเปล่านะครับ หวยออก 377 นั้นแนวทางของงวดนี้นะครับ ก็ให้ไว้ที่เห็นเลยครับ ส่วนใครจะรักอะไรเพิ่มอะไรก็ลองเอาไปเป็นแนวทางของตัวเองนะ สุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับ วันนี้หมานๆ